สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู ผัดหมี่ใส่หมูสามชั้นเด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีอิหยังแหน่เด้อ อย่างแรกเด้อจ้ะ อันนี้คือเส้นหมี่ที่แช่น้ำเลยเด้อจ้ะ จะเป็นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ที่ว่าเอามาจากเมืองไทยเด้อจ้ะเนี่ยบ่มีเส้นหมี่น้อยก็เลยเอาเส้นใหญ่นี่จ้ะแทนเด้อจ้ะนี่ เราจะใส่แบบเส้นใหญ่เส้นน้อยก็ได้เด้อจ้า ส่วนนี้หมูสามชั้นที่หั่นแล้วเด้อจ้ะ นี่น้ำมะขามเปียก กระเทียม ต้นหอม นี่เครื่องปรุงอย่างอื่นเด้อจ้ะ เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย พริกป่น รสดี ชูรส น้ำตาลทราย ส่วนนี้คือถั่วงอกกับต้นหอมเอาไว้โรยหน้าเด้อจ้า แล้วก็จะมีน้ำเปล่า มีแค่นี้แหละจ้ะง่ายๆ เครื่องปรุงมีบ่หลายอย่างดอกจ้ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้า กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันพอร้อนแล้ว เอาหอมกระเทียมลงไปเจียวเลยเด้อจ้ะ หอมกระเทียมหลายๆเด้ เครื่องแน่นๆอยู่แล้วเด้อจ้ะ ไฟอ่อนๆเด้อจ้า เจียวไปให้หอมก่อนจะให้เหลืองก่อนเด้อจ้ะ เหลืองดีแล้วเราจังใส่หมูสามชั้นลงไปจ้ะ หอม ใส่สองอย่างเลยจ้ะหอมกระเทียมร่วมกันให้หอมเลยจ้ะ ใส่หมูสามชั้นลงไป เนื้อหมูก็ตามความชอบเลยจ้ะ เฮามักหลายเฮาก็ใส่หลายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปจนว่า หมูเริ่มสุกกันเลยจ้ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ พอได้ที่แล้วเราก็เริ่มปรุงเครื่องเลยเด้อจ้า ปรุงเครื่องกันเลย ใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนเด้อจ้ะ สิใส่เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อจ้ะถ้ามีน้ำตาลปี๊บเนาะ เพราะว่ารสชาติจะได้ออกเปรี้ยวหวานๆ เปรี้ยวหวานหรือเผ็ดจักหน่อยตามความชอบจากความเผ็ด ใส่น้ำตาลลงไป จะเคี่ยวด้วยจ้ะ เจียวอยู่นี่บ่ต้องแช่เย็นยากเด้อจ้ะอยู่นี่เก็บไว้ในห้องเก็บของดู เย็นเจี๊ยบ ใส่เจียวลงไปหน่อยนึง น้ำมะขามเปียกเลยจ้า ใส่ซอสอย่างอื่นจ้ะ ใส่ซอสอย่างอื่นลงไป ซีอิ๊วขาวจ้า น้ำมันหอยขาดบ่ได้นะจ๊ะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำนี่ปริมาณเนี่ยตามชอบด้วยจ้ะมักดำหน่อยดำหลาย ใส่ชูรสลงไปจ้า รสดีจ้ะ โอ๊ย ใส่พริกป่นจักนิด ใส่หลายแฟนกว่าจะกินบ่ได้จ้ะเรากินเผ็ดบ่ได้ พริกป่นตำเองได้นี่ ละเอียดดีดี แค่นี้พอ พริกป่น เติมน้ำลงไปจ้ะ เติมน้ำลงไปแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะน้อยๆก่อน เพราะว่าเขาหยอดเพิ่มได้เด้อจ้ะถ้าบ่พอน่ะ แล้วก็เร่งไฟแรง เร่งไฟให้แรงพอนางเดือดเข้ากัน ถึงจะมาซิมเบิ่งรสชาติเด้อจ้า ไว้ให้นางเดือดก่อน นางเดือดเข้ากันแล้ว ทีนี้เราจะมาซิมเบิ่งรสชาติเด้อจ้ะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวชิมดูก่อนนะ รสชาติพอดีแล้วจ้ะ ออกเปรี้ยวๆของมะขาม รสเปรี้ยวของมะขามนี่แซ่บด้วยจ้ะ เปรี้ยวๆหวานๆไปด้วยสามรส แล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไปเลยด้วยจ้ะ เส้นหมี่ ดูเส้นหมี่ใหญ่ด้วย ที่แรกตั้งใจว่าจะหา เส้นใหญ่แห้งนะจ๊ะแบบบ้านเฮาเขามีแต่เส้นแบบนี้ สั่งจากแอปนะจ๊ะได้เส้นแบบนี้มา แล้วก็ผัดจ้ะ คนให้เข้ากันนะ ถ้าจะให้ดีเป็นเส้นหมี่โคราชด้วยจ้ะ แซ่บหลายเส้นหมี่โคราชเนี่ยเพราะว่าเหนียวเหนียวจ้ะ ปีนี้ก็เอามาแต่ว่าเบิดแล้วเอามาบ่หลายจ้ะ ถ้ารสชาติของบ้านเฮาเฮาจะใส่พริกหลายๆหน่อยเนาะจ้ะก็จะแซ่บ อันนี้แฟนกินน้ำใส่พริกเอ่อแบบเผ็ดๆบ่ได้ เอาแบบพอดีพอดีจ้ะ เราก็ค่อยคนไปเรื่อยจ้ะ กินก็เส้นจะสุกเด้อ เส้นสุกแล้วเด้อจ้ะผัดมาโดนแล้วเพีย เส้นสุกแล้วรสชาติแซ่บแซ่บเด้อจ้ะนี่ เห็นว่าเส้นใหญ่นางก็เหนียวอยู่ดอกจ้ะเนี่ย เหนียวอยู่ คุณน่ะ เดี๋ยวเอาถั่วงอกใส่ลงไปเลยจ้า ถั่วงอกต้นหอมใส่ลงไปจ้ะ คนจะขู่ก่อน ให้ต้นหอมดูสุกจักหน่อยกันจ้ะ กินสดๆบ่คือต้นหอมบ้านเฮาเด้จ้ะต้นหอมเมืองฝรั่งมันจะออกเผ็ดๆจ้ะ ถ้าสดอ่ะเผ็ดก็บ้านเฮาเด้เนี่ย ต้นหอมพันธุ์นี่ บ้านเฮายังว่าผัดหมี่ใส่ต้นหอมสดๆเนาะจ้ะ แซ่บ เดี๋ยวนี้แป๊บๆก่อน นี่นะ หน้าตาน่ากินขนาดเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะหน้าตา หน้าตาของนาง หมูสามชั้น แซ่บขนาดจ้ะ รสชาติยังแซ่บเลย ไปเฮ็ดกินได้จ้ะพวกเจ้านะ เดี๋ยวคลิปนี้ จบลงแค่นี้ก่อนเด้อคลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นใหม่เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้าและขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีจ้า